สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้า วันนี้ก็มาเจอกับ Nokeang อีกแล้ว แล้วก็วันนี้อ่า โรงแรมของท็อปแลนด์ ก็เอ่อพอดีว่าได้ห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็น ห้องวิวข้างหลัง ไม่ใช่วิววิวเมือง ไม่ใช่วิวเมือง แต่นี่เป็นวิวข้างหลัง ข้างหลังก็จะเห็นสระว่ายน้ำของโรงแรม แต่ว่าข้างล่างอ่ะเขาจะมีตรงที่แบบ อ่าชั้นสี่พอดีแล้วแล้วดูดบุหรี่อ่ะก็ว่ายน้ำไปก็กลิ่นบุหรี่คลุ้งเลยพนักงานเขาออกมาดูดบุหรี่ก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กเท่าไหร่จ้ะ แล้วก็วิวก็จะเป็นวิวของอ่าข้างหลังโรงแรมที่เป็นเห็นวัดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวัดใหญ่ค่ะ วัดที่อ่า ที่พระพุทธชินราชที่ Nokeang ไปไหว้มาก็คือตรงนี้แหละค่ะเป็นยอดเนี่ยค่ะก็คือข้างหลังจะเห็นวัดใหญ่เลยโรงแรมท็อปแลนด์นี้แล้ววันนี้ก็คือ Nokeang จะเดินทางกลับไปมุกดาหารโดยการที่ขับรถยนต์ ไปมุกดาหาร
เนี่ยจ้าพิษโลกนะ
นะคะ
โอ้ยอยากเรือ
ทางเข้าตรงวังทองใช่ไหมเขาจะมีต้นตาลสองข้างทาง
ยังออกกำลังกาย
อันนี้คืออันนี้คือเอกลักษณ์ของทางเข้าเมืองพิษโลกเลยนะ ใช่ไหม ถึงวังทองหรือยัง อ่าเดินทางอีกแล้วจ้าเราไปไหนยาย ตอนนี้เราไปไหน
ไปมุกดาหาร
เอฟซี ยายก็มีแล้วนะ <laughs> ไปไหนฉาย มุกดาหารกลับบ้านเฮากลับบ้านเฮากลับหมกเป็นคนหลายพื้นที่ พิษโลกก็รู้ทุกซอย จ้ามาอยู่พิษโลกก็ยี่สิบปี
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่จ้ะฉายไปไหนนะเรากลับไหน มุกดาหาร
มุกดาหาร
มุกดาหารกลับกันทั้งครอบครัวพอดีว่า
เวียงมุกดา มุกดาหาร
ตรงกับ วันหยุดยาวด้วยก็เดินทางไปมุกดาหารขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะถือมาตั้งแต่นอร์เวย์แล้วยายก็ใส่ถือมาให้ยายด้วย <laughs> ไม่งั้นเมารถกันจ้ะ
น้ำขังแน่เลย
อะไรนั่นนั่นอะไรเนี่ย
เอาตัวบักขลามไม่ได้ว่ะ
อ้าวข้าวลืมผัวนั่นเลยอ่าฮะ จอดจ้ามีตรงไหนแวะจ้าข้าวหลามลืมผัว เอ้าทำไมต้องบอกข้าวหลามลืมผัวยายเอากระจกลง
อย่างอย่างอย่างตัวก็ได้แล้วคลิป
ยายเอากระจกลง เอากระจกลง
เอาข้างหลัง
ถามก่อนว่าทำไมต้องเป็นข้าวหลามลืมผัว
กินแล้วมันจะลืมผัวไหมเนี่ย
เรียกไปเรียกไปเขาไปป่ะ
ฮะ
เขาไปถามเขาได้เลย
ขายยังไง
ขายยังไง
จ้าชุดละร้อยค่ะ
ชุดละร้อยทำไมต้องเป็นข้าวหลามลืมผัว
จ้า อ๋อมันเป็นข้าวเหนียวดำจ้า
อ๋อ
เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวแมวอ่ะ
คืออะไร อ๋อเอามา
ยายก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นข้าวเหนียวดำ
อ๋อ
จ้า
แล้วเป็นข้าวหลามลืมผัว
จ้า
จ้ะกินแล้ว
นั่ง
เอา
ลืมไหม
ขายจน
สิฮอ
กินแล้วลืมไหม
ผัวบอกว่าลืมแล้ว
ลืมไหม
กินแล้วลืมไหม
จ้าไม่ลืมจ้ะ
ไม่ลืมเอามาชุดหนึ่ง
จ้า
จะเอาฮอดร้อยเดี๋ยวมันจะกินบ่หมด
ถ่ายวิดีโอ
เอาแม่กันหลายคนเลย
อีหลีได้เชื่อกันโลด
แม่แม่
โอ้โห
เอารวมนะจ๊ะ
จ้า
เนี่ยค่ะ
จ้า
มีขาวมีดำมีสังขยาจ้า
จ้า จ้า
ค่ะ
นี่บ่ร้อยนะ
จ้า ฉีกได้เลยจ้า
จ้า แป๊บนึง
ไปเที่ยวไหนกันคะเนี่ย
แล้วกลับบ้านจ้ากลับ
บ้าน
อ๋อจ้า
มุกดาหารอ่าร้อยหนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
จ้า
น้องแอน
วังนกแอ่นวังนกแอ่นวังทองแถวนี้นะเมื่อก่อนไม่มีนะจ๊ะข้าวหลามน่ะ
อ่าคุยคุยคุยขับรถอยู่
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่งมีข้าวหลามเอาแม่
พ่อพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
เดี๋ยวอันนี้นะข้างทางนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าถึงซับไพวันแล้วก็จะมีเงาะแล้วก็ผลไม้ที่ที่เขาปลูกในเขาอะในซับไพวันน่ะ ขายตลอดเส้นทางเลย แถวนั้นเป็นขายผลไม้มะพร้าวก็มีเนาะ แต่ไม่ใช่มะพร้าวเผา อันนี้สตอนะจ๊ะ มาถึงไหนแล้วแถวไหนแล้วถึงเป็นสตอน่ะ
เขกใหญ่บ้านเขกใหญ่
เค้กใหญ่สตอจ้ะ เค้กใหญ่เค้กน้อยนี่ห้อยอยู่เนี่ยสตอ เห็ดก็มีเงาะก็มี เนี่ยคือทางมาพิโลกอ่ะขายของสุดเส้นทางเลยจ้ะแต่ถ้าตรงเขาแล้วก็จะเป็นเห็ด ตั้งแต่ออกมาเริ่มแรกก็เป็นไก่ถังไก่ย่าง แล้วก็มีเงาะ มีสตอเดี๋ยวถ้าขึ้นเขาไอ้ลมสักก็เป็นเห็ดเป็นหน่อไม้จอด แวะทุกแวะทุกที่จ้ะที่ขายของ อ่าพี่สาวเลือกสตออยู่ ไหนนี่น่ะ
แล้วให้ลูกให้หลาน
อ่า <laughs> เอาเหรียญไปเยอะๆนะหนักมากเลย หนักเหรียญมากเลย พยายามเอาเหรียญออกอุ้ยเงาะเงาะไหนคะเงาะซับไพวันไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สตอนี่สตอเขาน่ากินมากเลยนี่นี่ปูรูนี่ปูรูนี่ ปูรูนี่เออปูรูนี่เต่าปูรูเต่าปูรู
ปูรู ปูรู เต่าปูรู
เราแวะทุกปี ปีนี้เราไม่ได้แวะ
เดี๋ยวจับกล้องรอ
เออเต่าปูรู
ข้างหน้าจะเป็นเขาเหลียงซาน
เร็ว
นั่นไหนเห็นไหมทางขึ้นเขาเห็นไหม
เต่าปูรู
ไหน
มองซ้ายมือเด้อ
นั่นเหรอนั่นเหรอ
เขาเหลียงซาน
อะไร
ขึ้นเขาเห็นไหม
อ่าอะไรนั่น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  อะไรนะอย่าเอาสปินดิอย่าเอาสปินของตัวเองดิ
ฮะ
นั่นนั่นนั่นถ่ายถ่ายต้นนู่นนู่น
ข้างหน้าเห็นไหมเห็นทางรถขึ้นไหม
นู่นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเลี้ยงซานเหรอ
เขาเหลียงซาน
เหรอ
ตำนาน
ตำนานอะไรอ่ะ
ตำนานตำนานแห่งขุนเขา ตำนานแห่งขุนเขามองมอง
อุ้ย
ตำนานแห่งขุนเขาเหลียงซาน Coffee Hill อ่า
ดูกล้อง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  แพนไปใส่
อ่านู่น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  รถคันนั้นจะเลี้ยวโอ้เขาก็เลี้ยวถ่ายกันทุกคันนะ
Oi,
หัวไทย
det var fint.
อืม
Ah, så litt sånn ut som det så litt sånn ut. Jeg tror det er sånn kinesisk tempel, sånn, sånn, sånn style. Oi. อันนี้เป็นอะไร
รถรถทุกคันต้องจอดที่นี่ แล้วมันก็จะมีอืมรถรถของเขาโดยตรงเลยเขาจะวิ่ง
เหรอวิ่งขึ้นใช่ไหม
หนุนรถของเขาหนุนนักท่องเที่ยวงอยดากรถหนุนเขาจะมีรถของเขาเองเลยเขาจะห้ามรถนักท่องเที่ยวขึ้นเขามีรถบริการไม่โดยเฉพาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อยังถ่ายอยู่ไหมลูก
Ja, ja.
อืมนั่นแหละอ๋อเขาจะมีรถโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่รถเห็นไหมเขาให้จอดข้างล่างกัน
แล้วขึ้นไปกินอะไรขึ้นไปกินอะไรกินกาแฟเหรอ
ตำนานคอฟฟี่
อ๋ออันนี้ถึงไหนแล้วเขาค้อเหรออืมเขา
ค่ะขึ้นนั่นแหละ เออเดี๋ยวตั้งไว้งั้นแหละ
อืมอันนี้เขาค้อ
ใช้บ่อาบน้ำ
Oh, python.
อืม
Skal jeg stoppe film?
เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆก่อนอุ้ยเขาค้อเริ่มใหญ่แล้วนะมาแล้วต้องแวะเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะมีทุกอย่าง ตรงไอเอ่อเพชรบูรณ์เนี่ย ตรงเขาค้อเนี่ย ของดีเมืองเขาค้อเนี่ยมีทุกอย่างเลย เนี่ย ใส่ดีๆผ้าปิดจมูก มะขามหวานก็มีอะโวคาโดก็มี มีทุกอย่างฟักแมวนี่ ต้องซื้อเลย นี่เหรอ แล้วก็อุ้ยมีพริกหยวกพริกตุ้มพริกปาปริก้า โอ้เนี่ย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 เมลอนก็มี เราซื้ออะไรอ่ะฟักทอง นี่มีมีทุกอย่างอ่ะถ้าคนมาต้องแวะนะเขาค้อตรงนี้นะ เสื้อผ้าเสื้อผ้าแมว เสื้อเขาก็มีนะ เขาค้อมีทุกอย่างเนี่ยยังจะซื้อหมวก มาซื้อหมวกให้ฉายตลอดเลยตรงนี้น่ะ นี่ โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากเอ้ยวันหยุดยาวด้วย วันหยุดยาวคนมาเที่ยว นี่ วันหยุดยาวคนมาเที่ยว รถเยอะมากเลย แวะทุกปีถ้ามาแล้ว ถ้าขับผ่านตรงนี้แล้วไม่แวะคือมัน มันเหมือนขาดอะไรไปก็ไม่รู้ใช้เอาอะไรลูก ฮะ อืม เอาไหมอะโวคาโดอุ้ยลูกพลับเนี่ย ลูกพลับน่ะน่ากิน มันก็มี อุ้ยมีนี่เสื้อแมวเนี่ย สวย เอาไหมเสื้อแมวเนี่ย ฮะ <laughs> เสื้อเทชุดแต่ นู่นไปถึงนู่นเลยหืมมาทิ้งไหนพอยัง อ๋อ มีแต่ของน่ารักน่ารักเลย ผ้าพันคอตรงนู้นนะผ้าพันคอรูปช้างอ่ะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอเท่าไหร่อะคะผ้าคลุมไหล่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
มินากัวนาเค
อืม ซูมเข้าไป
Jeg ser ikke.
นู่นซูมเข้าไป นู่น
Å, det er en mann der.
นะนู่นไงสไปเดอร์แมน
Hva? Det er,
ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไป
det er ikke Spiderman, da.
อ้าว
กดจอนิ่งๆน้อยโทรศัพท์นะ
แล้วเรียกอะไรอ่ะ แล้วเรียกอะไร
Hva er det for
อ่ะ
Hva da? Hvor?
นั่นสีแดงๆนู่นน่ะ
Det er mannen som sitter med.
ยา
Ja.
สไปเดอร์แมนน่ะน่ะกลางร่มอยู่นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะขายพวงมาลัยน่ะ
Ja, men
เห็นไหมซูมเข้าไปซูมเข้าไป
Jeg zooma
อืม
alt jeg kan. Tror ikke jeg Spiderman. Ah, Spiderman. Det er Spiderman.
อืม อืม ทำไมก็พูดถูกสไปเดอร์แมนแม่ปวด
ไปหาหมออยู่วันพิโลก
Spiderman! Pew, pew, pew!
อ่าดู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 สไปเดอร์แมนขายพวงมาลัย
เขาก็ที่นักบ่ได้โตบัด
แต่สไปเดอร์แมนสมสันแหละเดี๋ยวฮะ
Jeg zoomer så så jeg liker.
ซันลิก แก ลิกแกบลอมสเต
Spiderman! Pew, pew, pew! Nå ser jeg Spiderman.
หมอก็เก่งอยู่แต่ตอนนี้ เพิ่นลำบาก
Han ser ikke så skikkelig ut som Spiderman.
เห็นไหมเห็นไหม
เพิ่นเอากระเป๋าเงินเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
เห็นไหม เห็นไหม ใช่
Ja. Ja.
การต้มต้มแล้วแม่นบ่น่ะ
อันนี้น้ำคนละยี่สิบจ้ะสามขวดห้าสิบ
อันนั้นน้ำกระท่อมบ่
จ้ะ
มันกินเพื่อหยัง
Så flott så
ก็กินหลายอย่างจ้ะ
ขวดขวดเท่าไหร่นะ
แกะ ขวดละยี่สิบ
ยี่สิบ
เอาขวดหนึ่ง
จ้ะ
โอเค
ได้เอาบอกข้าวโพด เอาไหมข้าวโพดยาย
เอาขวดเดียว ข้าวโพดมักสาลีน้ำจักบาทมักสาลีน่ะ
ถุงละยี่สิบค่ะ
เอามาสองถุง สามถุงห้าสิบป่ะ
ค่ะ
อุ้ยเจ้าคือใจง่ายแถมมาห้าสิบบาท
และ
เอาเย็นๆนะอีอีแซ่อีเนี่ยอี มันมันอยากรับมันหยังดอกลองสิลองซิมถ่อมเจ้าเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อนี่เด้
บ่เฮาก็บ่เคย ดีดบัดหยังบ่
มันสิดีดอยู่บ่เฮ้อมันสิดีดบ่
มันจะดีดไหม
หรือมันจะง่วง
แล้วแต่
แล้วแต่
คนที่กินนะคะ
เป็นเป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดโอเค
อันนี้น้ำอะไรน้ำอะไรเอวน้ำอะไร
น้ำกระท่อมน้ำกระท่อมไอ้น้ำเถียงนาน้ำเถียงนา เถียงนาเถียงนา
ขม แดะแดะ
เถียงนาเดี๋ยวดูดู
ขมขมขมพอแล้ว
น้ำเถียงนาน้ำเถียงนา
จืดหนึ่ง เอาจืดหนึ่งพอ จืดหนึ่งพอขมขมเราจะดีทั้งคืนไหมนะ
Hva det nå?
นะนะนะทำอะไรฉายเราทำอะไร
Jeg vet ikke.
รดน้ำมนต์รดน้ำมนต์ รดน้ำมนต์เออให้ลุงอุ้มหน่อย น่า อ่า อ่า หายไปแล้วหายแล้ว
หิวนมหิวนมหิวนมนะหิวนมหิวนม
ได้
ระวังระวังโดนกล้องนะ เฮ้ยใช่ใช่